ยิ่งกว่าร้านอาหารก็บ้านผมวันนี้เริ่มพีคขึ้นเรื่อยๆครับ คุณคิดว่าทำไมพ่อถึงทำข้าวหมูแดงกินที่บ้าน
คุณแม่บอกว่า ไม่ ทีหลังไม่ไปกินร้านไหนแล้ว กินร้านไหนพ่อก็เอามาทำหมดเลย
กลับมาทำหมดเลย
<laughs>
นอกจากข้าวหมูแดงที่ทำให้ลูกห่อกลับบ้านแล้วนะครับยังมีอีกหลายเมนูที่ทำในวันนี้อ่ะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
โดยครัว คุณชำนินะ ตอนแรกดูเหมือนน้อยนะ
บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ยาวนะฮะใครดูจบบอกกันด้วยนะครับ
ตามเก็บ
อันนี้ทำให้กินที่บ้านเปล่า
ไม่ให้กินให้ห่อ
ให้เก็บ
ให้ห่อไงให้ห่อ
ไม่ให้กินให้เก็บ
อันนี้ไม่ให้กินนะวันนี้นะ
ให้ห่อ
ให้ห่อกลับบ้าน
นี่ให้กินอยู่นี่
ไหนให้กินตรงไหนครับ โอ้โห
กิ้ง
อันนี้คั่วแห้งคั่วแห้ง คั่วแห้งเนื้อนะแกนี่
โอ้โห
เสียงอีกแล้ว
วันนี้เรากลับมาถึงแบบประมาณแบบ6
แม่ก็เป็นหวัดอยู่
โมงมาถึงช้าพ่อทำกับข้าวไว้แบบ เต็มแล้วนะฮะ
คุณได้เลยนี่ห่อด้วย
ห่อด้วยให้กินด้วย
เพราะเนื้อ1 กิโล
เนื้อ 1 โล
โอ้
และนี่นะฮะก็คือเ
อันนี้
ผัก
ป็น
คั่วแห้ง
หวาน
ใบเหลียงนะครับ
ผักหวาน
ฮะ ไม่ใช่
ผักหวาน
โอ้ผักหวานพี่แคน
ผักหวานเด็ดแล้ว
เขารู้เห็นไหมเขารู้เยอะ เขารู้เยอะ
ไม่ผักหวานผักหวานมาภาคเหนือใบเหลียงนำภาคใต้
นี่ผักหวานภาคเหนือ แล้วผัก
นี่มีทั้งพริกไทยมีทั้งใบกะเพราใบมะกรูด
ครับ หั่นซอยจ้ะ
อืม
แม่หั่นแบบมืออาชีพสิแบบพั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 บ
ใช่ ต้องให้พ่อหั่นนะ
เดี๋ยวพาไปดูตรงโต๊ะก่อนเพราะตอนนี้เห็นมีวางอะไรอยู่เต็มแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ วันนี้มีเนื้อแดดเดียวนะครับ และนี่พ่อเขาหั่นเป็นชิ้นบางๆไว้แล้วนะฮะ
มายำ
ซึ่งเดี๋ยวจะยำซึ่งน้ำยำก็เตรียมไว้แล้ว นี่นะครับ ให้ไปชายำได้เลยเนาะ แล้วนี่คืออะไรเอ่ย โอ้
กุนเชียง
แล้วกุนเชียงอ่ะกุนเชียงนี่คืออะไร
ยังไม่ต้องใช้พ่อเขาจะทำข้าวหมูแดงให้แคนไปกิน <laughs> เขาก็ทำข้าวหมูแดงแม่บอกวันหลังไม่ต้องไปกินที่ไหนแล้วก็ทำหมดทุกอย่าง
คลุกแล้วนะ
งึม
กุนเชียงไข่แล้วก็มีหมูแดงเขาซื้อน้ำหมูแดงมาหมักหมู
ทำไม อยู่ดีๆจะทำข้าวหมูแดงให้กันไปกิน
ก็ ก็วันนั้นเกียร์ทำกินกันเองไง
ทำแล้วอร่อย
อืมอืม
ทำแล้วน้ำก็อร่อยดีหรอกแต่ว่าหมูแดงรู้สึกเค็มไปนิดนึง
อืม อืม
แล้วก็พ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำไปให้แคนกิน <laughs> ถามมาดูสิ
โอ้เราก็หาทำยำเนื้อนะครับเฮ้ยเนื้
เสร็จแล้วเก่งไหม
อ เก่งมากเลย
เนาะ
ลองชิมดูลูก
แค่
ชิมเลยมือเราเองช้อนเราเองเลยได้ยัง
อร่อยแล้วค่ะ
นะอร่อยแล้วหาจานมาใส่จานเล็กๆมีกรอบๆด้วย
อืม ใส่ไหลบัวเพิ่มไปด้วย เราก็ไม่ขัดข้องใช่ไหมครับ
ไม่ขัดข้อง
คั่วแห้งเราใช้น้ำมันแต่ถ้า cooking เขาไม่ใช้น้ำมัน
โอ
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่
้
cooking เหรอ
ไม่ใช่คั่วแห้ง
คั่วแห้ง
หน้าตาเหมือนกันเลย
เราใช้น้ำมันคั่ว เราคั่วเนื้อให้แห้งก่อนแล้วก็เอาน้ำพริกแกงใส่
มันต่างกันยังไงครับต่างกันคือ
นะ ถ้า cooking เราเอาน้ำใส่ไม่ได้ใส่น้ำพริกไม่ได้ใส่น้ำมัน
เอาไปกลิ้งกลิ้งใน
อ๋อ รสชาติน่าจะแบบจัดจ้านมากอะดูจากสีนะอันนี้คือสิ่งที่จะให้ห่อกลับบ้านไป
หนึ่งหม้อ
หนึ่งหม้อซึ่งแบบ อันนี้คือแบบถูกใจลูกสะใภ้คุณสุดๆเลยเนี่ย
ไม่ใส่
ใส่แต่ไหลบัว
พอตัดหางปล่อยไว้ไปแล้วมันยาวเกิน
ไปแล้ว
เอ้า
กระทะ
เหรอ อันนี้คือปลากุเลาเหรอครับ
ปลากุเลาสด
โอ้ไม่เคยเห็นนะ
เนี่ยดูตัวแดงเหมือนปลากุเลาเค็มไหม
ไม่กล้าเลยกลัวทำอะไร
จะหายละก่อนหน้านี้ไม่มีเสียงเลย นี่นะฮะวิมันดูแบบเขียวสดน่าหม่ำมากเลย
<laughs>
ว้าว ผักหวานนะครับ นี่คือผักหวานนะฮะ
นึกถึง Little Foot เลย
ทำไมอ่ะ
นะเพราะมันชอบกินใบไม้
Little Foot คือตัวอะไร
ไดโนเสาร์ไงพันคอยาว
อ๋อไดโนเสาร์อ๋อพันคอยาว รู้สึกว่าขับไป
แต่นี่ ใส่กล้ามปูเยอะ
นี่ฮะ โอ้โห
ว้าว
เมนูนี้คิดเองทำเอง โดยครัวคุณชำนินะฮะ
เออไม่ต้องพอแล้วไปเถอะ
โอเคครับ วันนี้ไปไปมาๆมันก็เยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกดูเหมือนน้อยนะครับ วันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าค่อนข้างแปลกใหม่ อันนี้ก็ไม่เคยกิน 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 4 อย่าง โอเค เป็นผักหวานผัดไข่ใส่ปู ก้ามปู นี่ ลองดูนะ นี่นะครับ อร่อยมาก อร่อย อันนี้ควรจะเป็นเมนู signature ใหม่ของบ้าน
<laughs>
อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยแบบ อร่อยอะ
ๆอร่อยแบบอร่อยเลย
คั่วแห้ง เป็นเนื้อนะครับ พ่อทำมากิโลนึง ได้กลิ่นของความสมุนไพรเลยอะ กลิ่นของเนื้อ กลิ่นของแบบ พริกแกง อันนี้ประชาชอบ เข้มข้นแบบ เข้ม ยำเนื้อแดดเดียวนะครับ ใบชาเป็นคนทำ คือแบบ ยังไม่ต้องกินก็รู้แล้วว่าอร่อยมากอะ เพราะใบชาทำ
อืม
นี่นะคะ กินรวมๆกันทุกสิ่งอะมันเข้ากันมากๆก่อนหน้านี้เคยกินปลากุเลาเค็มจากที่ทนายแก้วให้มา ทนายพี่แก้วให้มากินก็อร่อยมากแล้วนะฮะ อันนี้เป็นปลากุเลาสดบ้าง
ปลากุเลาสดยังไม่ราดน้ำปลาเลย
อ้าว อ๋อยังเหรอ
นี่
โอเค
<laughs> ยังไม่ทันกายเลยเดี๋ยวพี่แคนจะชิมแล้ว
ราดน้ำปลา
อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อโอเค
นี่
ไม่เคยกินปลากุเลาสดอ่ะ ขอสัก
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มเป็ด
นี่สักชิ้นหนึ่ง
ราดน้ำราดเอาน้ำราดอีกหน่อยนึง
ใครก็ช่างคิดเนาะว่าเรากินปลากับแบบมะม่วงอ่ะ แต่มันก็เข้ากันดีมาก กุเลาทอด ปลามันนุ่มมากๆครับ แล้วก็ พอมีตัวนี้เข้าไปตัดเลี่ยนอ่ะ อร่อยมาก ตั้งใจว่าจะคุมน้ำหนักนะ แต่ยังไม่ใช่เนื้อนะ เนื้อแดดเดียวทอด พ่อเขาทำเองนะฮะ เขาก็จะตากอยู่หลังบ้านเนี่ย อร่อยมาก โอเค มื้อนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ นี่อันนี้คือห่อกลับบ้าน
ใช่
เมนูนี้ห่อกลับบ้าน
อันนี้ทำห่อกับคอนโด ใส่ส้มจี๊ดนะครับ นั่งกินเล่นเป็นถ้วยเลย
นั่งกินเล่นด้วยนะ
ให้แคน
วันนี้มีเมนูให้กลับบ้านไว้กินพรุ่งนี้ครับคุณคิดยังไงกับการที่อยู่ดีเราทำข้าวหมูแดง
ก็แม่ไปกินบ่อยแล้วขี้เกียจไปกิน
เล็กข้าวหมูแดงมันไม่ใช่ทำเล็กๆนะมันต้องทำหมูทำน้ำ
ซื้อหมู
เอ๊ะ
ดูสิ
มาเลย
เฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าหมูแดงไฮโซนะ
เหรอ
เป็นหมูแดงแบบหมูแดง
สีดำ
แห้งมาแล้วเนี่ย
สีดำอ่ะคือเป็นหมูแดงที่ไม่ได้แบบว่าเหมือนใส่สีอ่ะ
ไม่ต้องใส่สี ไม่เคยกินเลยหมูแดงแบบนี้
นี่ครับ
อ้าวลองชิมเลยชิมได้เลยโอ้เอาเก็บไว้นิดนึงเ
อ่ะ
เหมือนพาม่าแฮม
พิ่งจะใส่ไปแล้ว เป็นเนื้อสันนะแคน
เหมือนพะโล้
อ๋อเหรอ
แต่เค็มไปหน่อยนะ
อืมโอเคกินราดกับน้ำน่าจะกำลังพอดีเลย
มีน้ำราดก็มีแล้วเดี๋ยวห่อไปเลยคู่กันนี่ไง
คุณแม่บอกว่าไม่ ทีหลังไม่ไปกินร้านไหนแล้ว
อืม
กินร้านไหนพ่อก็เอามาทำหมดเลย
กลับมาทำหมดเลย
<laughs>
ทำใส่ถุงแล้วแอบไปตรงไหนไม่รู้
อ่ะดูที่เขาจะหาเจอไหมตู้เย็นมันแบบ
นี่น้ำราด้
โอ เฮ้ยเฮ้ยน้ำราดดู
สีถูกต้อง
ถูกต้องนะอ่ะ
สองถุง
ของผมไงโอเค
แบ่งเอาไปชาเอาไปใส่ถุงจัดไป
ขอบคุณค่ะ
ทำข้าวหมูแดงนี่
อะไร
อะไร นี่ค่ะใส่รหัสเรียบร้อย
นี่สุดยอดมัดเก่งด้วยเอาอีกอันหนึ่งโอเค
ผัดเนื้อก็ใส่ถุงได้แม่ใส่ถุงเอายกหม้อมาเลยเดี๋ยว
นี่ ห่อกลับบ้าน
เหมือนขายข้าวแกง
อืม นั่งจ้องอยู่